สวัสดีครับ ก็ตอนนี้อยู่กับผมนะฮะนายแบ็คและตอนนี้อยู่ในเกม Terraria กันอีกครั้งนะฮะ วันนี้ผมจะมาฆ่า Wall of Flesh กัน มาดูของกันก่อนครับ ว่าผมมีอะไรบ้าง นี่ครับ ตอนนี้ผมใส่ชุดเกราะ Molten เต็มยศแล้วนะฮะ หรือชุดเกราะ Hellstone นั่นเอง นะ ก็ หลังจาก part ที่แล้วเราได้ craft รองเท้าไปใช่ไหมนะฮะ โอเค แล้วก็ผมใช้ไอ้พวกนี้ครับ เนี่ย ตอนนี้มี Mega Shark แล้วนะฮะ ผมลงไปฆ่าฉลามมา โอเค นี่ก็มีของตามนี้ครับ นี่เห็นไหม มีดาบไฟด้วย มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนมี เนี่ยไหม ถ้าจะเห็นนะ บนลาวาจะมีบล็อกวางอยู่นะฮะ ผมได้ วางบล็อกเอาไว้เพื่อความปลอดภัยนะฮะ คงเข้าใจกันนะฮะ โอเค มา เตรียมพร้อมครับ ไกด์ voodoo doll ก็พร้อมไปแล้วครับ เอาแล้วนะฮะ Mega Shark มาอย่างด่วนครับ ปัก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  โอ้โห เหี้ยแม่ โอ้ย ถ้าผมไม่วางบล็อกตรงนี้ผมตายไปแล้วนะเนี่ย นะฮะ ก็งั้น การฆ่าไกด์Wall of Flesh เนี่ย มันจะทำให้ไกด์ของเราตายครับ นะฮะ แล้วก็พอฆ่าได้ก็จะเปลี่ยนเป็นโหมด hard ครับ แล้วก็จะได้ของมานะฮะ โอ้ อุ๊ย อุ๊ย ชิบหายแล้ว ทางตัน โอ้ โอ้ เอ้ย ปอก เด้งครับ โอ้ย เด้ง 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 มีเด้งฮะ มีเด้ง ยิงตก ยิงตก อุ๊ย ใกล้ตายแล้วครับ ใกล้ตายแล้ว ใกล้ตายแล้ว เอ้ย เอ้ย ตายดิวะ เอ้ย hard mode แล้วครับ The Ancient Spirit of Light and Dark เหล่าวิญญาณได้ปลดปล่อยจากความมืดแล้ว อุ้ย ตอนนี้ครับ เปลี่ยนเป็นโหมด hard แล้วมาดูของกันดีกว่า ไปเก็บของก่อน นี่ เดี๋ยว ในที่สุดก็เสร็จครับ เหนื่อยแทบตาย นะ ขอวาร์ปกลับก่อน มาดูของกันดีกว่าว่าเราได้อะไรมาบ้างครับ นี่ นะ อยู่ไหนวะ เอา อ๋อ นี่ไง เอ๊ะ ไหนวะ เอ้า ไม่ได้เลยเลยเหรอ ได้แต่เงิน อ๋อ Shadow Key ไม่ใช่ นี่ไง Sharp Bronze Hammer ครับ 35 melee damage แล้วก็ 4% Critical นะฮะ โอเค นะฮะ ตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนเป็นโหมด hard เรียบร้อยแล้วครับ ก็ สุดยอดเลยใช่ไหม นะ ได้ Sharp Bronze Hammer มาด้วยนะฮะ ก็ถ้าอยากจะเอาชนะก็แนะนำให้มี ของที่ damage มันเยอะๆหน่อยก็แล้วกันนะฮะ โจมตีไกลๆอ่ะ อย่างเช่นธนูอะไรเงี้ยฮะ ก็จะสบายมากขึ้นนะ โอเคก็ นะคงไม่มีอะไรทำแล้วแหละนะเดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าว่าโหมด hard เนี่ยมันมีอะไรมาใหม่บ้างครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า นะ ไปดูกันดีกว่าครับว่าโหมด hard เรามีอะไรมาใหม่บ้างนะฮะ โอเค โหมด hard เรามีอะไรมาใหม่บ้าง เฮ้ย ยูนิคอร์นโอ้ยูนิคอร์นครับไปหายูนิคอร์นก่อนอุ้ยโจมตีโคตรแรง เฮ้ยเขตป่าสายลุงครับ ป่าสายลุงจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ เอาเจ้าโอ้ย โคตรแรงโจมตีโคตรแรงครับ มันโจมตีโคตรแรงนะฮะบอกเลยโจมตีโคตรแรง นะฮะเอาแล้วนะจุดนี้นะฮะ โอ